เรื่องเพื่อนชื่ออ้อนั้น พี่ว่าน้องแพน เฉยๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวพอเขาหายโกรธเขาก็กลับมาดีเหมือนเดิม แต่ถ้าน้องแพนยิ่งโกรธต่อเรื่องจะไปกันใหญ่นะ เชื่อพี่เถอะ จริงอย่างพี่เจี๊ยบว่า พอแพนทำตามคำแนะนำ อ้อก็มาขอโทษ คืนดีเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม พี่เจี๊ยบเจี๊ยบ เพนอยาก รู้ความหมายของคำว่าคนเจริญกับคนโง่ พี่เจี๊ยบหาให้แพนหน่อย ได้ไหมคะ สบายมากพี่บอกได้ เลย พี่เพิ่งอ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญา มา ท่านบอกไว้ว่าคนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หมั่นหาความรู้ใส่ตน แต่คนโง่ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับคุยแต่เรื่อง ไม่ เป็นสาระ โอ้โห สุดยอดเลยพี่เจี๊ยบ เพนมีแต่พี่ชาย เพนจึงยึดพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวอย่างเหนียวแน่น แม้ไม่เคยเห็นตัวจริง ได้แต่ส่งรูปให้ดูกัน แต่แปลกที่พี่เจี๊ยบ จะเห็น หน้าไม่ค่อยชัด ซึ่งพี่เจี๊ยบบอกว่า เป็นการถ่ายรูปแบบศิลปะ แพนไม่เคย มีความลับใดๆกับพี่สาวคนนี้ ในเมื่อมีเรื่องอะไร พี่เจี๊ยบรู้หมด พี่เจี๊ยบ วันนี้แพนนับสตางค์ในกระปุกออมสิน พี่เจี๊ยบเชื่อไหม แพนมีเงินตั้งเกือบ 6,000 แน่ ตั้งแต่วันนั้นพี่เจี๊ยบหายไปไม่ มาเข้าห้องสนทนาเหมือนเดิม เหมือนเคย แพนเหงามาก เคยคุยกันทุกวัน หลังจากหายไป2 อาทิตย์ พี่เจี๊ยบก็กลับมา แม่พี่ไม่สบาย ลำพังเงินเดือนไม่พอค่ายา พี่ต้องไปทำงานพิเศษ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แม่จะ ผ่าตัด อาทิตย์หน้าด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไง พี่เจี๊ยบเอาเงินของแพนไปรักษาแม่ก่อนไหม แพนผู้บริสุทธิ์แสดงความมีจิตใจที่ เอื้อเฟื้อแก่ผู้ลำบาก พี่เจี๊ยบปฏิเสธเสียงแข็ง อ้างความไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่จะ มาเอา เงินเด็กได้อย่างไร พูดกันอยู่นาน สุดท้ายแพนก็ชนะ ตกลงพี่ได้รับแต่แพนต้องให้พี่จ่ายดอกเบี้ยนะ พี่จะรีบหาเงินมาคืนแพนให้เร็วที่สุด แล้วพี่เจี๊ยบก็อธิบายว่าการโอนเงินผ่านธนาคารด้วยเครื่องฝากเงินอัตโนมัติ เรื่องนี้ไม่ยากสำหรับแพน เพราะแพนเคยเห็นแม่โอนเงินไปให้คุณยายบ่อยครั้ง หลังจากโอนเงินแล้ว จนเวลาผ่านไป3 เดือนก็ไม่มีการตอบกลับจากพี่เจี๊ยบ แพนคงถูกหลอกแน่ๆ แล้วแพนก็เล่าเรื่องให้พี่ทศฟัง พี่ทศไม่ดุน้องสาวแม้แต่คำเดียว เพียงแต่พูดว่าโชคดีแล้วที่แพนไม่เป็นอะไร เสียเงินแล้วก็เสียไป หาใหม่ได้ แต่ถ้าแพนต้องเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มีมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ทันระวัง ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะน้อง อย่างจริงอย่างที่พี่ทศว่าเหรียญทองของนอกกาย ถ้าไม่ตายเสียก็หาได้ แต่ที่เสียใจและเสียดายคือความดีที่มีให้ถูกภัยเงียบเข้ามาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัวครับ